โอ้ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube มงคลซาวด์ดั้มซิ่ง นะครับ ไทยแลนด์ <laughs> มีไทยแลนด์ตามหลังด้วยไหม อ่ะ โอ้โห เห็นมาแต่ไกลเลยครับพี่น้อง หน้าชี้ฟ้าตูดชี้ดินครับ โอ้โห เกษตรพัฒนาเจ้าน้อยจอมพลังครับโอ้ยช้างน้อยจอมพลังนะครับพี่น้อง โอ้ติดลมหนักครับ นี่ครับ แต่ที่ดีครับไม่มีน้ำ โอ้ ช้างน้อยเจ้าพลังนะครับ โอ้ นี่ครับ พอดีจะขึ้นไปถ่ายข้าวนะครับพี่น้อง กำลังจะขึ้นไปถ่ายข้าวครับ มาจมอยู่ตรงคันนาพอดีเลยไหม ตายสิ โอ้ต้องแบกข้าวไปไกลเลยครับนี่ ข้าวเยอะบ่ ข้าวเยอะไหม ข้าวอ่ะ ไม่ตอนขึ้นนี่เต็มอุ้มเลยบ่โอ้ โน่นนะเต็มรถนั่นเลยนะ <laughs> งานช้างเลยครับพี่น้อง ต้องแบกข้าวไปใส่ปิกอัพนู่นครับโอ้โห เกือบจะพ้นแล้วเนาะไม่พ้น นี่ครับ คันนาสูงมานี่ แต่สภาพดินนี่ก็ไม่น่าจะติดนะ ช้างน้อยเจ้าพลังครับพี่น้องคันนี้ โอ้ฝั่งนี้นี่ ให้ตายสิ โอ้ สวัสดีครับเสี่ยนุ้ย
อ้าวครับ
โอ้มานานยังครับนี่
มาเมื่อกี้แหละ
โอ้โอ้โห
โน่นไปถ่ายสุปกรณ์
โอ้มาดูสุปกรณ์
วันนี้จมก่อน
ตอนจมมาทันไหมนี่
ไม่ทัน
ไม่ทันบ่ อ๋อตอนจมรถเสียถ่ายสุปกรณ์อยู่นู่นบ่
โอเคมันไม่ลึกแค่นี้หรอก
อ๋ออันนี้วินบ่
โกยดีออกแล้ว พยายามอีกทีจมเลย
อ๋อ น่าจะคันนาสูงขึ้นไม่ไหวเนาะ
ช่วงล่างครับ
เนาะช่วงล่างมันสั้นด้วยตัวเล็กครับ ตัวนี้เป็นน้องสุดของเจ้าช้างใช่ไหมครับเนี่ยน้องสุดท้องเจ้าช้างใช่ไหมครับเนี่ย เป็นรุ่นเล็กสุดใช่ไหม ของเจ้าช้างอ่ะ
เล็ก รุ่นเล็กช้างน้อยเทอร์โบ
เอาช้างน้อยเทอร์โบป่ะ
อันนี้เป็นรอยเป็นที่จากช้างน้อยเทอร์โบอีก
อ๋อ ก็เท่ากับเงินมีใช่ไหมครับตัวนี้
เงินมีใหญ่กว่าอันนี้มันเป็นรุ่น
เอาใหญ่กว่าบ่
มารวยเงินล้าน
อ๋อใช่ใช่ใช่
รุ่นมารวยเงินล้านของเทมโก้
ครับ โอ้โห แบบนี้ก็ <laughs>
เพียด
เพราะว่าช่วงล่างเขาสั้นเนาะแท็กสั้นครับโซ่กี่ข้อนี่42บ่
45
45บ่ ตัวนี้นะ เอาใหญ่กว่าเงินมีได้ไหม
เรามองกลางอ่ะมองใหญ่
เงินมีสี่
เงินมีรุ่นใหม่อ่ะ
อ๋อถ้าตัวใหม่เนาะ
ถ้ารุ่นเก่าอ่ะ42
อ๋อถ้ารุ่นของเสี่ยนุ้ยนี่ตอนนั้นก็45บ่โอ้ แจ๋วเลย อ๋อ
เราที่พี่เนี่ยหมอ
อึบ เอา นักงานแบกไว้ ทำไมไม่แบกอ่ะ ไม่ไหว <laughs> ไหนเหตุการณ์เป็นยังไงครับพี่นี่เล่าให้ฟังหน่อย
มันลื่นมันลื่น
มันลื่นบ่
ลื่นลื่น
จะเอาข้าวไปเทงี้บ่
ครับผม
โอ้
ลื่นแล้ว โยกไปสองทีสุดเลย
บ่
ครับผม
โอ้โห
ดินมันบวมอ่ะ
สุดตรงกลางคันนาพอดีนะพี่น้องเนี่ย
นั่นแหละ นู่นสุดมาแต่นู่น
อ๋อ
นี่ดันมาได้เลยใส่ไม้
อ๋อมันสุดตั้งแต่ฝั่งนู้นแล้วบ่ โอ้โห
นี่มาได้เกินครึ่งแล้วเลยพี่เกินครึ่งแล้ว
บ่ แต่พอดีช่วงนี้มันเป็นช่วงคันนาเนาะ เลย มัน หนักหลังแล้วครับช่วงนี้ เพราะว่าข้าวก็เต็มอุ้มด้วยนะ
ตราลาเนี่ยเราไปบุญรวยกิโลได้นะ
อุ้มกี่ถุงครับคันนี้
ฮะ
กี่ตันกี่ตัน
โอ้ถ้าอัดเต็มที่ได้อยู่มั้งพี่ประมาณ15
15 ถุง
ตันห้าตันห้า
ตันห้าอ๋อ ถ้าตันห้า
ตีไปก็ตันเกือบตันสี่
ครับ
อัดไป
อ๋อถ้าประมาณนี้ก็
แบบเปรี้ยๆเลยได้อยู่ตัน
ตันห้าเนาะ ตันห้าก็เล็กกว่าเงินมีนะครับนี่ ถ้าเงินมีก็ประมาณ2 ตันนะอัดนะ
มาแล้วไม่พอแล้ว เดี๋ยวจะตัดถุงใส่แล้ว ตัวจื้อจ้ะตัวเหยาะทอง ฮะเหยาะทองกรม เอามาตัวนี้ โอ้ยไหนกันนี่วะกันนี่วะ มาเลยโอ้ย ยายเอาเคียวไปบ่ บอกเอาเคียว ตัวบาดคุ้มดูปูดูปู
เออโยมมา
มาเลย โอ้ยนะ ฮะพอเลย โอ้ยตา
โอ้ยเราเก่งเหรอรถ
โซย
โซยันเด้อ
<laughs>
ลึกเชื่อลุงมัด
คุณตาบอกว่าโซแล้วพี่น้องเหนื่อยแล้ว
แบกครึ่งวัน
<laughs>
อันนี้อุ้มเล็กนะถ้าอุ้มใหญ่นะคนแบกตาย
โอ้โหฟ้าระคำรามแล้วพี่น้อง ฟ้าร้องแล้วครับตอนนี้เอา ลุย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 
เรเวทเอา
เหลืออีกเยอะไหมครับนี่ นาเนี่ย
ต้องดิ้งเองนี่
อ๋อนี่นะฝั่งนู้นด้วยป่ะ
ฝั่งถนนนาหนึ่งแค่นั้นแหละ
อ๋อ
นี่ฝั่งนู้น
โอ้นี่สูบน้ำออกได้นี่นานี่ นั่นน่ะ ใช่ไหม
นี่แสง
อ๋อต้องสูบน้ำออกครับ
ผมตอนนี้คุยนะ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นสุปกรณ์นะครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปดูสุปกรณ์ครับดู ช้างน้อยเจ้าพลังก่อนนะครับ
พี่ดักโรมได้เลยวะ ได้อยู่ไหนเลย ดักเอามุนเชิญเอาน้องมุนเชิญ กรง
โอ้เหรอเดินโอ้
จึงตุนต้องกระ
<laughs> ไม่กระลัดก่อนนะ
เดี๋ยวกลับไป
อ๋อกระลัดไปเลย
วางไว้นะ ยกไปทำไมวางโอ้โหวางเลย จุดโอ้ยถึงมัน เอาอยู่โน่เลย แต่ปีบ่ได้นั่น
หลายจิต ลองราคามูเนี่ย โอเค
โอ้
ยัง
ทางด้าน ป๋าเจ้าของรถก็ได้ออกกำลังกายชุดใหญ่เลยครับวันนี้ <laughs> อาสิทธิ์ครับ ออกกำลังกายชุดใหญ่แล้วนั่นเอง โอ้แข็งแรงครับ <laughs> โอ้ เอาตรงนี้ใกล้กันใช่รถเข้ามาไม่ได้บ่ อ๋อรถเข้าไม่ได้นะนี่
รถนี่
บ่ โอ้ถ้าเข้ามาได้ใกล้เลยดิ
ไม่โคมล่าง
รถคันนี้นะจุ่ม
ลมนานู่นไม่โคล่างที่ปักไม้ไว้นะ
รถเกียวนี่นะ
ครับผม
โอ้
โคลงไม่ได้อะไม่โคอยู่
อ๋อวันก่อนจมตรงนี้นะนี่
เมื่อคืน
เมื่อคืนบ่ กำ เมื่อคืนก็จมนะครับนี่จมอยู่ตรงนี้ เช้ามาจมอยู่ตรงนี้เออ เอาไป
เรา
เลอะด่าเลย
ฮะ ถ้าบ้านเที่ยวก็รถเรา
โอ้
โอ้มูไปนานี่
อ๋อนี่โมมือรถ
จับ
<laughs>
สวัสดีครับ ชื่อรักเราต้อง
ได้พอลิกนะแต่ของมันลิก
เรายมด้วยเรามา
เพราะว่ารุ่นนี้นี่คอต่ำครับถ้าขึ้นคณารอบเดียวสองรอบไม่ได้แล้ว มีติดคอก่อนแน่นอนแล้ว ติดปากนะครับ
เฮ้ยไม่ต้องการนะที่เธอตัวปรับไม่ต้องการอยู่ด้วยรถ
นู่นโคยนั่นนู่นเฮ้ย
ตัวเรา
นู่นโซได้นู่นนู่นเฮ้ยใส่ไม้นู่นนู่นเฮ้ยตี
แบบนึง
เออ
แม่จะยับเราบอกที่งานมู
แซ่มูอย่างมูเจ้าลักจะไป10 โมงเหรอมันในเฮิร์นตื่นรู้เหรอ
ปลา
รถเสียหายเหรอ
อย่าดิเอาไปเบอร์แตรถ่าย
อ่ะตอนนี้ก็ถ่ายข้าวออกแล้วนะครับพี่น้อง
นึงเรมุยนู้
เดี๋ยวมารอชม
แซ่มูจะมีปรึกแล้ว
จะวินขึ้นอีกรอบครับผม
มารอบเลย
โอ้ยไปแล้วทารถกินเต็มร้อย
เต็มร้อยกันนุยตีเลย
โอ้ย แม่เอ้ย จังหวัดที่เฮ้ย
จังรอบที่เฮ้ย ขึ้นได้เกี่ยวต่อเลยไหมนี่
ไอ้ไม่ใหญ่จังเลยนะ
ฮะโชเฟอร์ขึ้นได้เกี่ยวต่อเลยบ่ เกี่ยวต่อเลยบ่
เกี่ยวต่อเลย
เกี่ยวให้เสร็จ ไปขึ้นที่อื่นเนาะ
อันนั้นบอมา มาอย่าอุ้ยบอ แห่งลึก แห่งลึกแรงน่ะ
<laughs>
ได้มาบอลได้บอล ได้
จ้าដាក់ស្រូវដាក់ថងជីដាក់ក
បើស្រូវចាក់តែទុកមកត្រេះមកមាត់เลยហើយ
นี่บ่มีรถไถนะนะ บ่มีรถไถដាក់รถไถตัวนางบูดับทั้งปรุย
ไถมาได้ตีดีนะ
หน่อย
น้องบิดบิด
ถ้ามีรถไถนี่ง่ายหน่อยนะถ่ายข้าวใส่ก็ถ่ายถุงถ่ายถุงก็10 20ถุงก็เอาไปเทบนรถนะ ง่ายเลยครับไม่ต้องแบก
ដល់ទីមានទេរួយក្រែដាក់ប៊ូននេះដាក់បីដាក់បីមកដាច់នេះ
มูรมาทามูรสวัสด บาทมูรทางจีสันสวัสด มูรอยเวียกเกิดนี่สัน หน่อย กลัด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  สวัสด
มูลมูล
มูลไหน
มูลก่อนมูลก่อน
มูล
นั่นแหละ นั่นแหละให้มันเหนียวถ้ามันอย่างงี้มันไม่เหนียว
มันวิ่งเซ่นะ
<laughs>
กูเสือคุยเคลียร์หมด
ใช่ครับ ถ้าเราม้วนแล้วก็ใส่นี่มันจะเหนียวนะพี่น้องถุงปุ๋ย ถ้าเราไม่ม้วนมันผมว่ามันขาดไวไปนะ
ป่าดูนได้ยัยเอ้ยโจ้ย ช้างไม่ลุยหล่มแล้วนะ
อ่ะ ช้างตกหลุมครับงานนี้พี่น้อง เดี๋ยวมารอ ติดตามชมครับว่า จะวินรอบนี้จะขึ้นได้หรือเปล่านะ ต้องติดตามครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ bye bye ครับผม สวัสดีครับ